นี้นะครับค่อนข้างที่จะสภาพอากาศนะครับบ่ค่อยดีนะครับเพราะไม่พี่น้องผ่านไปผ่านมาโบกไม้โบกมือทักทายนะครับผม
เออนะครับผม
แล้ว
แต่หักใช่ไหม
แล้วก็เกิดตั้งคำถามว่าชูเป็นไผ่
อืม
เป็นถามตั้งคำถามนะฮะเคยกินบอเคยกินเค้กไก่หยองไปบ่เคยอยากซิมมึงบออยากชิมมึงไหมอยากชิมบออยากชิมบอมา
บอก นะ
อยากชิมมาเลยเลยมา
นะอืม
อยากชิมหรอมา
อืม
อยากชิมแบบคุณพี่โอ
โอ้ยโอ้ย
้ยขอบพระคุณลูกค้าครับผมมาชิมได้ชิมได้ชิมได้เลยมาชิมได้เลยครับชิมได้เลยเค้กไก่หยองไส้สันติเมื่อนี้เดินทางมาหอดแล้วเอาให้ชิมเบิ้งเออขอบพระคุณครับผ่านไปผ่านมาอยากซิมอยากนะเอียงก็
เป็น เป็นคนมีเทสเลยเป็นคนมีเทส ครับ
บูด
โอ้โห
โอ้ยจะเป็นกูจะจะ
อุ้ยคือหยอกแห้งเนี่ย
โอ้ยจะเป็นกูให้จะแตกเสียคนเนาะ มาเลยนะครับผมตอนนี้เค้กไก่หยองชายสันตินะครับเดินทางมาถึงจังหวัดโคราชบ้านเองนะครับผมแล้วครับเข้าเออครับผม
เออ คุณคุณ คุณตาตารู้สึกยังไงกับการมาโคราชครั้งนี้
ผมรู้สึกดีใจครับแล้วก็ปลื้มปิ่มแล้วก็เปียกชื่นแล้วก็ชื่นใจนะครับผมแล้วก็
ครับ อืม อืมโอ๊ย
อ่ะ
เป็นชื่อตัวหน่อยมาก
คุณพ่อเมื่อยผมผมก็เมื่อยแล้วครับ ไอ้ถามพี่นี้ตัวยุบปอไหนกันตอนนี้ปสองบอก
โอ้ครับ
คิดว่าจะได้ขึ้นฮอตปสี่ป่ะ
อืม
เริ่มเครียดเลย
อืม
อยู่โรงเรียนยังไง
<chuckles>
เออ
เฮ้ย
เคหะ เคหะ
เคหะ
ชื่อเต็มๆมันคืออย่างเคหะ
โรงเรียนเคหะ เคหะอะไรครับ
เคหะพิษ เคหะยัง อุ้ยกูเมื่อยกับสภาพอากาศบ่พ่อยังต้องมาเมื่อยกับพวกมึง
เออ
ทำไมฟ้าต้องส่งพวกเขามา
เออ
เออก็ต้องเลยห้อง
อืม
มาแต่โอ้ยเอาเย็นๆสักสามขวดนะครับ
มันคือมันคือตายซื่อๆเนี่ย
ไม่สภาพอากาศจังสินะ
เออ
สภาพอากาศจังสินะเย็นๆจักสามขวดเนาะ
จะโปเนาะ
จักโปรนึงนะ
กับเพลงกับเพลงกับเพลง
จัดกันไปเลยบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วมือเนี่ยโอ้ย
เออ
ดีใจครับตอนนี้นะปกติเนี่ยเข้าไปมองไหนเนี่ยคนแตกตื่นเลย
สวัสดีค่ะ
เออ มันก็แต่ตื่นอยู่แต่มัน
ตอนนี้หลานย่าพา
แตกตื่นนะ
เย็น
มาที่ร้านที่เซเว่นแต่ว่า
ครับแต่ว่า แต่ว่าจืดกว่า
เอ่อ ร้านข้างๆเขาเป็น
นี่ จืดกว่านะ
เป็
ครับ
ครับผม
นร้านของ Influ อะ เป็นร้านของแบบนักแสดงดัง
มีใครเคยเจอเจอกับพวกผมแล้วบ้างครับตอนนี้มีไหมครับมีใครเคยเจอแล้วนะครับคุณพี่เคยเจอพวกผมบอเคยเจอบอเจอ
<chuckles> ก็เลยแบบเนี่ยแต่ว่าเขามาตรงกับวันที่พายุมา ตรงกับวันที่มีพายุ
ที่ไหนครับ
น้ำตู้เย็น
ก็เลย
อ่ะตู้ตู้เย็นมันเนื้อหมูบ่เนาะ
ชุ่มฉ่ำนี่ไงฝนตกค่ะ
ที่นี่บ่ครับ
ฝนตกที่เซเว่น
อืม
แต่ว่าผมเคยเห็นโตเป็นๆแม่นบ่ครับอ่ะเดี๋ยวว่าสั่นมาถึงมาสื่อ
มันก็เลยคนกระหล่อมกระแหล่มเนาะ
สื่อ
ให้สองกล่อง
สื่อเนี่ยเอาออกซื้อเราเจ้าของ
โอเคโอเค
เออเอออุ้ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับนี่ไผ่สื่อเค้กไก่หยองไหมเค้กไก่หยองเคยกินบ่ เคยกินบ่ อุ้ย เด็กลูกแฝดพอแฝดป่ะเนี่ย แฝด
เออ
ป้าตัดทรงผมคือกันพร้อมเนาะ
เออ
พ่อลูกเนาะสามคนเนาะ
คือตัดตัดผมคือกันกับแม่หมดเลย
เออฮะ ฮะ
ฮะ
ว่ามึงเข้าใจยังผิดหมดเส้นคือกันกับพอเนาะเออ
เหรอ อ่าคือกันกับพอ
นะครับได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้ชิมอร่อยไหม
เขามาเปิดร้านอยู่
อร่อย
เห็นไหม
ติดกับร้านล่ำซำ
อ๋อ
ไม่ปกติไลฟ์
เป็นล็อกล่ำซำเก่าค่ะ
ผมจะบอกให้แบบเวลาเราทำรีวิวอย่างเงี้ยรีวิวลงในช่อง TikTok เราอย่างเงี้ย
เป็นล็อกล่ำซำเก่าของชาบู มาล่า
คนจะแบบว่ามักแซวเด่นเนาะแบบว่า
ช่องหลานย่า
เออ
ไอ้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 หยองสิเป็นเฟิวแบบว่าบ่ว่า
นี่
<laughs> บอก
ขายขนม
บ่
เค
เปี๊ยะ
บ่กินอีกว่า
ตอนนี้เขามาเปิดตัว
ครับไม่อย่างอีก
ขนมตัวใหม่ค่ะเปิดตัวอะไรนะเค้ก
ฮะมีแต่สูละเอิญกูอยู่นี่บ่ต้องบักนี่บักนี่ดอกสูนั่นน่ะเออ
เค้กไก่หยอง เค้กไก่หยอง
เบิดมืออ่ะ
โอเค อืม
อืม
ชื่ออย่างหนึ่งชื่ออย่าง
อืม
ชื่อไม่อย่าง
บักลาที่บักลาที่
อ๋อ
อ้าวไม่ตายไหมนี่ไง
ถามว่าไทยเว่าบ่เว่าบ่เว่าเว่าเว่า
เอออืม
บ่คุณทางบ่เว่า
อืม
บอกแล้วเขาว่า
อืม
แล้วก็คือไม่มีคนคุยด้วยละต้อง
คืออย่าง
อันนั้นถามเรื่องโรงเรียนเออ
ต้องต้องดึงเด็กมาสัมภาษณ์คุยเล่น
อืมปสองหรอบอก
คุณป้าปสองจะมีว่าสองสมัยวะ
ไม่เวลากูเจออะไรแบบนี้กูจะคิดเสมอว่าเป็นเวรกรรมเพราะว่าตอนน้อยๆกูก็ประมาณนี้
<laughs>
กูไม่ได้ต่างกันนี่ครับกูก็แบบ
อืม
กูก็แจกกล้วยทุกคนกินได้ละบาทไปบ้างอายุซ้ำนี่แหละนะครับผมเอาโบกไปโบกมือเออโอเคครับขอบพระคุณครับคุณพี่อุ้ยนั่งบังหน้าลานครับพี่ผมปอดไม่อีกเด้อปลอดภัยครับผมตอนนี้นะครับไม่มีคิวแล้วนะครับคุณพี่ใครอยากจะกินเค้กไก่ยองใครอยากจะกินเปี๊ยะเพชรรินนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะครับคุณพี่มาเลยนะครับผู้ใดที่ซื้อนะครับ
ผมว่า ผมมาต่อได้เลย ครับ บอกมาสื่อได้เลยนะครับผม
มาได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมมีคิวแล้วนะครับมาเลยมาได้เลยนะครับผมตอนนี้ไม่มีคิวนะครับผมโอ้ยนะครับแต่ละตัวแค่เข้ามาออกมาทั้งที่กับเปียกจืดกันเปียกแฉะกันไปเบิดแล้ว
ไม่มีคน
อืม
ไปใช้ครับไปใช้ไปใช้กัน
โอ้
อ๋อไปเก็บลาดแล้วโอ้เห็นป่ะ
ครับ หัวหน้าคนปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
เออแม่ครับผม
อันนี้จะเป็นร้านลำสัน
ยังว่าเขาจะนอนสระผมบ่
อืม
นอนสระผม
เอาไม่เอาไม่ทวมแล้วก็ไปซาผมทางครับ
บ่ว่างบ่ครับเขาเขาโบกมือ
อืมเอาไม่เอา
เออ
ครับผม
นี่ก็มีทั้งร้านเสื้อผ้าร้านกระเป๋าร้านเคสมือถือ
อืม ตอนเคสนี่บอก
เคสมือถือ
อ๋อเคสมือถือ
เออแล้วก็ร้านตัดกางเกงเสื้อผ้าร้านของเล่น
อืม มีขายมีขายส่งเหรอ
มีขายส่งแล้วก็ขายปลีกส่งส่งอย่างนั้นว่าขายส่งขายเสียเนี่ยนะมาได้เลยนะครับตอนนี้วันนี้คุณพี่สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ ครับมาซื้อขนมบ่ครับ
เออสภาพฝนตกนะเอาแล้วโอ้โห
โอ้ ว่า
เออเอาเห็นปะบอกแล้วตู้นะว่าเองทุกคนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ชายสันติเดินทางมาถึงจังหวัดโคราชนะครับผมใครนะครับที่อยากจะซื้อเปี๊ยะเพชรรินหรือว่าเค้กไก่หยองชายสันติหรือว่าคุกกี้นะครับชอบจะคุครับผม
อืม เออ ครับ เอาต้องเอาต้อง เอาต้องเอาต้องกลัวนะ
มาเลยครับลูกพี่ลูกพี่มาเด้อครับเด้อคุกกี้ชายสันติเค้กไก่หยองนะครับ
อืม อ่ามาหอดแล้วครับก็เปียทั่วไป
แล้ว ขอ แมนครับผมแล้วก็ขออนุญาตแก้ข่าวเด้อนะครับฝนบริตกย้อนพวกผม
ครับผม
ฝนบริตกย้อนพวกผม
ครับ
นะฮะอย่าคิดว่าฝนตกย้อนพวกข่อยเข้าใจป่ะ
เออมันคนเออปกติว่าโต๊ะใช่ไหม
เออปกติโคราชฝนไม่ตกเลยค่ะว่า
เออ ครับผมพอเขามาปุ๊บนี่
หลัง หลังร้านบอกพวกพี่มาพายุเข้าเลยเออ หรือว่า หรือว่าทีมงานเขามีผู้ใดแอบไปปักตะไคร่บ้างครับ
ก็บอกแล้วไปถามเราให้ตอบตรง
เออคุณพี่ คุณพี่หน้าร้านอยู่ตรงนี้คุณพี่ คุณพี่
ๆลูกค้าย่าน
เออกูบอกมึงแล้วว่าลูกค้ายากนะ
เออ
ใครนะครับ ตอนนี้นะครับที่อยากจะทานนะครับ คุกกี้ชายสันติ หรือว่าเค้กไก่หยองชายสันตินะครับ หรือว่า เปี๊ยะเพชรรินนะครับ ผมเดินเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีคิวนะครับ ด้านหน้าไม่มีคิวนะครับ แต่ด้านข้างนี่เต็มเลยนะครับตอนนี้ มาได้เลยนะครับ ผมวันนี้มีโปรโมชั่นหน้าร้านด้วยนะครับ ผม
ครับ
จากปกติหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน
ลูกค้ามีความกลัว
บาทนะครับเค้กไก่หยองวันนี้เราเอามาขายราคาพิเศษเลย
เหลือลดเหลือทันที
สองสามเก้าครับ
ครับผมจากหนึ่งหนึ่งแสนเท่าไหร่นะฮะราคาเต็ม
สองสามเก้า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน
ครับผม
เราลดมาให้เหลือกล่องละสองสามเก้าครับ
ใช่ครับผมโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้มีที่โคราชเท่านั้นนะฮะ
เคยกินไหมครับเคยกินไหม ไม่เคยใช่ไหมมาลองซื้อกินดูนะฮะผม
มาอีหลามาเลย
มาเลยครับผมโอ้ได้ยังคือเป็นแต่แซ่บแต่น้องวัยรุ่นเนาะได้ยังนะครับเขาเอิญยังอ่ะ โอ้ลูกลูกชิ้นไส้ผักบ่มันคือหยังไส้กรอกบ่
คือหอมเออคือหอมดีใช่ไหม
ไส้กรอกไส้ผักบ่โอ้แต่แซ่บแซ่บ
เออลูกค้าบรรยากาศเลยนะครับ
ลูกค้ามาซื้อด้านหน้าได้เลยนะครับผมเห็นพวกเรานั่งอย่าว่าพวกเราหวงเลยนะครับใช่พวกเราหวงนะครับ
ครับ โอ้จะเปิดตอนไหนเนาะ โปรด แต่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วเออ บอกปากแห้งข้างนะ แต่แต่กี้บ่เข้าใจก็ว่าสูงไทยคืออย่างเดียว
แมนบอก
อืม
คุณอะไรเริ่มซื้อก่อน เอาละครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้นะครับคือเสียงของเราชายสันตินะครับผมเมื่อนี้เดินทางมาฮอดจังหวัดโคราชแล้วนะครับผมตลาดเซเว่นนะครับที่แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่พวกเขาได้เจอกันนะครับแต่สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับผมเดี๋ยว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เสียหาโอกาสมาแก้มืออีกนะครับผมเดี๋ยวล็อกวันเดี๋ยวพวกผมมาแก้มือใหม่ดีกว่า
ครับ ครับ
วันนี้ไม่ค่อยสภาพอากาศไม่ค่อยตอบโจทย์
ครับ
พวกเรานะครับ
เออเดี๋ยวแวะไปมาโคราชใหม่ครับผม
มาเลยครับเค้กไก่หยองชายสันติ
ช่วงต้นเดือนได้บ่ล่ะ
ไอใครที่อยากจะซื้อนะครับวันนี้นะครับผมมาได้เลยนะครับเค้กไก่หยองชายสันติมีจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ
มีจำกัดจริงๆนะครับเพราะเรา
ครับ
พอจะทราบมาคร่าวๆว่าสภาพอากาศจะประมาณนี้นะครับเราก็เลยเอามาจำกัดนะครับผมใครที่อยากจะทานอยากจะซื้อนะครับ
ครับ มาได้ เออ
มา
มามาเถาะคุณ
มาน้องมามาเป็นพัด กูจำไม่ตัวใดจะห่าง
เออ
กูคือรู้สึกเสียใจเด้ พี่น้องครับมาได้เลยเด้อครับผมอยากให้ซื้อไปซิมอีหลีครับพี่น้องครับซื้อไปแล้วนะครับไปซิมเบิงนะครับเค้กไก่หยองไส้สันติ
เออ ครับ แม่น
นะครับวันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดโคราชแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะเห็นเป็นคลิปไวรัลคุณพี่ครับมาเด้อครับเค้กไก่หยองไส้สันติมาหอดแล้วเด้อบ่ต้องตกใจ
ครับ
เค้กไก่หยองไส้สันติคุณพี่รู้จักบ่เค้กไก่หยองไส้สันติตอนนี้มาหอดแล้วครับ
โอ้คือไปต่อแถวไก่แท้เอื้อ
บ่ต้องต่อแถวไกลครับผมจะเข้าใจยั่วสิอุดหนุนเจอเลยครับผมเดิน เดินเข้ามาได้เลยนะครับผม
พี่
เดินเข้ามา เดินเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่แหละครับผม โอ้ยตั้งใจตั้งใจโดนๆมาเทียนะครับตั้งใจโดนๆมาเทีย เออนะครับผม เอาไอ้ครับผมมาจากไหน ทานเบิร์ดโอ้ยโอเคโอเคเอาเอาทานไม่ขามด้วยไอ้มันยังมันยังโดน เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงของเราชายสันตินะครับผมอาจจะฟังดูแล้วแบบว่าเอ๊ะทำไมชื่อชัยสันติแล้วมันคุ้นๆใช่เลยครับพวกเรามาถึงจังหวัดโคราชแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับมีโอกาสได้มาเจอกันแล้วนะครับชัยสันติครับผู้ใดอยากกินมาเด้อครับเด้อมาเด้อครับป๋าพาพี่พาน้องพาลูกพาหลานมาสื่อเด้อเค้กไก่หยองชัยสันติมาฮอดแล้วเด้อครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเค้กไก่หยองนี่ต้นตำรับรสชาติเป็นยังไงบอต้องนะครับบอต้องไปกินไก่ห่อนฮ่องกงนะครับเมื่อนี้เขายกฮ่องกงมาไว้โคราชถูกต้องบอเซนเขายกฮ่องกงมาไว้โคราชแล้วนะครับผมสูตร original อาซินซาจุยนะครับสูตร original สูตรแบบต้นตำรับหายไปบนทั้งบนทันทีนะครับผมเมื่อนี้เขาออกมาแล้วนะครับเอาบักลา
เออ นะครับ ต่อไปก็ โอ้อากาศดีเนาะโคราชเนาะป้า โคราชนี่มักม่วนมักชิลอยู่เลย โปโปเท่าไหร่เนาะ
บอกนี่สิว่ากรุงเทพบ่มึงกับกูเนี่ยคือถามโปรเท่าไหร่ล่ะ
นอนโคราชบอมาแรก โอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ยมันอยู่ฮอดกรุงเทพ อยากถือแอลกอฮอล์โคราช เออ โอเคโอเค ฉลองบอ
ครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้ครับเป็นเสียงของเราชายสันติเด้อครับไอ้ผู้ใดขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานะครับอาจจะเห็นแล้วนะครับเอ๊ะ
ครับผม เออ
เป็นชื่อคุณมาได้เลยครับคุณพี่ไม่ต้องต่อแถวคุณพี่มาได้เลยซื้อได้เลยไม่ต้องต่อแถวมาซื้อได้เลย
เออ มาซื้อได้เลยนะครับ
เค้กไก่หยองชัยสันติเปียเพชรสรินคุกกี้ชัยสันติมือนี้เขาเอาของหวานมาร่วมไว้ที่นี่เบิร์ดแล้วครับผมเขาเอามาร่วมไว้ที่นี่เบิร์ดครับจังไหนฝนมันก็ย่อยใจกูผู้เดียวกูอยากรู้
มาซื้อได้เลย เออ
มันเป็นอหย่างกับกูเนี่ยฝนโคราชเนี่ย มันเป็นอหย่าง โอ้ยนั่งมองได้กับเปียกไว้จะกูกูอยู่ในโฮมอยู่เลยบ่เนี่ย จังไหนมันก็ย่อยใจจะกู
เออ
เออ
บนหลังคารถเจ้าวันไปแล้วเหรอพี่
เออมันก็บนย่อยใจกู
เอาพี่มามุมมามุมพี่มามุมพี่มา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 
เออนะครับ
เอามุมพี่แล้วบัดนี้เอา
หลายคนสงสัยว่าโอ้ยคือสิเย็นครับกันเนาะเนาะ
เออ ขอฟังเสียงแหน่ได้บ่
คือสิเชี่ยวกันเนาะสองคนเนาะคือสิ
กินให้เบิ่งก็ได้ครับ
โอ้ ยเนาะ
โอ้
คือสิมันสิพ่อบอสามขวดนั่นนะมันสิพ่อบอ
เออ เริ่มที่สามขวด
เออเออ
โอ้โอ้เอาเลยได้ไหมเนี่ย
ค่อยเปลี่ยนค่อยไป เออ เสียงที่ทุกท่านได้ยิน
เอาเดี๋ยวไอ้เงียบก่อน
โอ้ย แค่ได้ยินก็ชื่นใจ
โอ้
เคล็ดแขวไปนะโอ้ยแต่มันมานั่งกินอ่างกันเนาะ
บาป <laughs> บาปอีเลียนี่
กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับพวกเราชายสันตินะครับเดินทางมาถึงจังหวัดโคราชแล้วนะครับผู้ใดอยากถ่ายรูปมาได้เลยเด้อครับผม
เออครับครับ เออ ครับแวะให้อาหารน้องตาต้าเลยนะครับ
มาได้ครับ ถ่ายรูปได้แต่ห้ามให้อาหารพวกเขาเด้อครับเด้อขอบพระคุณเด้อครับผมขออนุญาตนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับร้านใกล้เคียงด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ชายสันติขออนุญาตใช้เสียงนะครับ
ครับ ครับ
สัญญาเลยครับว่าจะใช้ไม่เกินนะครับสี่
ยี่สิบ
สี่วันครึ่งนะครับ
เออเจ้าอยู่โหลดเด้อ
เออ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมคนหนึ่งก็ไม่อยู่นะครับผมเออ
เออโอ้หลายคือแต่งรถงามเลยวะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ กินมาเค้กก็ยังว่าหำ
สวัสดีครับ
นี่ โอ้ ได้เลยครับมาได้เลยครับถ่ายรูปกับพวกเราได้นะครับผมถ่ายรูปได้นะครับ ถ่ายรูปได้
ไปที่ไหน อ๋อ บ่ว่ากันบ่ว่ากัน ได้อยู่ ได้ครับ ไอ้ตา เอา
แฟนเขาน่ารักเนาะ
ครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
อ่ะโอเคครับผมอ่ะได้เลยครับมาเลยครับมาครับใครอยากถ่ายรูปนะครับตรงห้องนางโอเคนะมาเงียบเลยเก้าอี้คนนี้นะฮะ
เออ
อ่า ขอบพระคุณครับมาเลยครับนี่เอาอย่างคือออกยังปีนมา
เขามาโปรโมทสินค้าใหม่ไก่หยองอะไรเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเออ
เค้กเค้กไก่หยอง
ได้ครับถ่ายพี่เซ
ได้ได้
แปดชิ้น
มได้ไหมพี่เซม
มาครับผม
อะไรน่ะ
เด็กกล้องมา ได้เลยครับมาเลยครับ
ไม่ดูกันครับ
เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงของพวกเราชายสันตินะครับวันนี้เดินทางมาถึงโคราชแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมผมมีโอกาสได้พอกันง่ายๆเด้อครับโดดๆเดียวขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
อ่ะเราก็มา สู้ต่อไป ชาบูไหมคะคุณพี
มาได้เลยนะครับยินดีครับคุณพี่มาได้เลยครับ
่มีหม่าล่ามีน้ำดำนะจ๊ะ
ใครอยากจะถ่ายรูปนะครับมาได้เลยครับมาได้เลยครับผู้ใดอยากถ่ายรูปผ่านไปผ่านมาเลยนะครับโอ้
ยำก็มีนะคะ
แต่นะครับจะเป็นส้มผมเลย
อู้ฝนตก
มาจะเป็นส้มผมด้วยกันครับน้องพ่อลูกเลยครับ
อืม
ถ้าเป็นแฝดสาม
ดูให้ดูฝน
หนึ่งสอง
ก็ไม่น่าจะหยุดตกแล้วมั้งเนี่ย
ขนมกันเลยเนาะ ขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็น
ดีไม่ดีเหรอซื้อหรอ
ร้านร่ำซำของเรา
ตัวจริงจริง
มันอยู่ใต้หลังคาก็จริงแต่มันเป็นหลังคาที่มัน
ถ้าไปจับคนจ่อยโอ้สุดยอดเลยมาเลยครับ
ฝนสาด เพราะหลังคาสูงมาก
ขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณเด้อครับผม
ก็ถ้าตกแรงๆก็ไม่ช่วย
โอ้ยเด็กเราก็อยู่เปียถามกองผมนะทุกอย่างเลย
นี่อันนี้เป็นล็อกเก่า
มาได้เลยครับมาได้เลยครับ
อันนี้เป็นล็อกเก่าของหลานย่าเป็นล่ำซำเก่าแล้วก็ย้ายล็อกมาตรงนี้
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ อ่านะครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงของพระชายสันตินะครับวันนี้เดินทางมานะครับมาถ่ายใกล้ๆไม่ต้องไกลไม่ต้องอยู่ไกลมาถ่ายใกล้ๆเลยครับก็เป็นอย่างนั้นมาเลยครับมาเลยครับอยากนะเลย
อยู่ติดกันค่ะ
เออค่ะ
มาเลยครับตอนนี้ พอใจลูกมาได้เลยครับมาได้เลยครับผมได้เลยครับผม
ไปซื้อ
มาเลยครับ อ่าขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกคนมากนะครับวันนี้นะครับพวกเราชายสันตินะฮะเดินทางมาถึงจังหวัดโคราชแล้วนะครับมาได้เลยครับมาได้เลย
ครับ
มาเลยครับมามา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
เสียงผู้ใดก็เออ
พี่เจ้าของ พี่พูดว่าอะไรเมื่อกี้พี่เจ้าของเขาไปก๊อปมาเหรอพี่ใช้คำพูดแล้วไม่ถูกต้องเลยนะใช้คำว่าไปอะไรครับไปศึกษาสูตรมาโอ้ยไปก๊อปเขานะ
เออ ไปศึกษา
ขอบพระคุณครับคุณพี่ คุณพี่
เออ
คุณพี่อย่ามาเชื่อผมก็ได้คุณพี่ลองชี้ดูแล้วชิมตรงหน้าร้านเลยจริงๆลอง
เออ
อ่ะก็พบปะแฟนๆ
ขอบคุณครับ
ที่มาแบบ
ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่
ครับ
มาวันฝนตกพอดี
พี่น้องนะครับจังหวัดโคราชนะครับโอ้ยทำให้การต้อนรับเป็นอย่างดีพวกเราชายสันตินะครับแมนครับเมื่อนี้มีโอกาสได้มากนะครับมาพร้อมกับความสดชื่นนะครับ
ครับผม แทน ล่น ครับ
ใครนะครับที่ไม่ได้เคยทานเลยนะครับวันนี้อยากจะลองนะครับสามารถเดินมาได้เลยครับแล้วบอกว่าขอซิมมึงแน่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ชิมทันทีเลย
เออ แม่นครับ อืม ได้ครับผม มาชิมได้เลย
วันนี้ครับยินดีครับมาเลยครับ
อืม
ดีไปท่านไหนละครับมา
ชิมเลยชิมเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับวันนี้มีโอกาสได้เจอกันนะครับก็ดีใจแล้วครับพี่น้องครับไทยเฮาอ่ะเอาเก้าอี้มานั่ง
เออ เออ
คนไปละมา
เออ ที่เก่าว่า
โอ้ยพี่น้องครับดีใจหลายหลายครับเมื่อนี้นะครับ
อืม
โอ้ยสภาพอากาศเราเป็นใจเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเออ
ว่าบอแต่ว่าสภาพอากาศคือเป็นใจอย่างเดียวคือนางกินเบียร์ว่าแต่นอนเบิ่งหนังตอนนั้น
อืม
เป็นแต่สภาพอากาศเป็นตะกี้ข้านนะเออเป็นตะ
โอ้ยเมียแหง เออ สภาพอากาศคือบ่ดีต่อการเป็นพ่อค้าแม่ค้าของพวกเขาเลยมื่อนี้บ่ดีต่อการขายของเลยสภาพอากาศนะแต่ว่ามันดีอย่างเดียวคือกินเบียร์แซ่บๆกินเหล้าแซ่บๆแล้วก็นอนเบิ่งหนังแซ่บๆ
เออ เออ เอาพี่ตาพี่ตาตาให้กำลังใจ แต่พี่น้องเออที่ใจเคียงกันเด้อ
สู้ๆครับพี่น้องครับสู้ๆครับผมนะครับมันตกบ่จะมือดอกผมคิดว่านะ
เออ อืม
สู้ๆเด้อครับผมเดี๋ยวเขากลับมาเจอกันใหม่ครับถามือมันฝนบ่ตกอุตส่าห์เป็นวันศุกร์เนาะน้องเนาะ
ครับ แมน
วันศุกร์อุตส่าห์เป็นวันที่เขาต้องได้แบบ
อันนี้คนสวย
ขายดีตั้งแต่ละขายดีสุราษฎร์เลยล่ะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเมื่อนี่ปัดฝนมาตกเราก็เป็นแต่สร้างไว้กันได้ฝนขนาดนี้เอาเอาสิเดี๋ยวผม
เออ ตามฤดูกาล
เดี๋ยวผมให้ชานี่ปักตะไคร้
โคราชเป็นทะเลนะ
เอาสิคันนี้เมื่อ
อุ๊ย Grab เข้าแล้ว
ไปสภาพอากาศบ่มีไผเอาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำออเดอร์ก่อนนะคะเดี๋ยวมาถ่ายใหม่
เดี๋ยวผมปักตะไคร้เอง
อ่าที่ได้ทำธุรกิจล่องแพโคราชแล้วนะครับแบบนี้
เดี๋ยวผมปักตะไคร้เองโคราชบ่ต้องห่วง
ขออีกหนึ่งนาที
โอ้กับแก้มยังบ่มีได้อครับตัวนั้น
เออ ลูกพี่